ชอบกันจริงๆงานดำแบบนี้เนี่ย แต่หลายคนบอกว่าพี่ครับผมต่อปลั๊กไม่เป็นเลยในรูปแบบเนี้ยแต่ผมอยากได้สีดำครับ ได้เลยครับเดี๋ยววันนี้ผมมาสอนต่อปลั๊กเมจิก3ขา2ตัวสวิตช์1ตัวเป็นรูปแบบสีดำนะครับ ว่าเราจะจ้ำยังไงต่อยังไงจ่ายไฟเข้ายังไงนะครับ แบบเท่ๆสามารถติดตั้งภายในบ้านได้เลยนะครับ อันดับแรกประกอบวัสดุเข้าตามหน้ากากก่อนนะครับตามผมได้เลย สวิตช์อยู่ฝั่งขวามือสุดเนาะ เราพลิกมาดูวงจรด้านหลังนะครับขออนุญาตขันสกรูออกทั้งหมดก่อนเนาะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับในการขันนะครับ แต่จริงๆสีดำก็สวยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย พอเราขันเสร็จแล้วนะครับให้เราเชื่อมสายลายของปลั๊กตัวที่1มายังปลั๊กตัวที่2แล้วก็เชื่อมสายลายไปยังสวิตช์นะครับด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะครับจากปลั๊กที่จ่ายไฟไปยังสวิตช์นะครับ ทำตามผมได้เลยนะ นี่นะครับเริ่มต้นเราก็จะ ปอกสายไฟอยู่ระยะประมาณหนึ่งแล้วก็บิดสายนะครับเสร็จแล้วเราจะเชื่อมระหว่างปลั๊กตัวที่1กับปลั๊กตัวที่2ช่องลายนะ สายลายก็คือสายสีน้ำตาลนะครับเป็นสายที่มีไฟนะครับ เสร็จแล้วเราก็เชื่อมสายลายจากปลั๊กตัวที่2เพื่อจ่ายไฟไปยังสวิตช์ไฟแค่นี้เองนะครับ สายต่อมาที่เราต้องเชื่อมนะครับก็คือสายนิวตันนะครับเพื่อให้ครบวงจรเนาะ ถ้าไม่ครบวงจรหรือว่าไม่มีทั้งสายลายและสายนิวตันปลั๊กจะไม่ทำงานนะครับ สายต่อมาคือสายกาวหรือสายดินนะครับจะเป็นสายสีเขียวเหลืองมาตรฐานใหม่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขันสกรูตรงจุดจ้ำให้แน่นนะ ใครที่ต่อไม่เป็น